ความสวยเป็นเหตุ เชอรี่สามโคก กรี๊ดสุด จอห์นเทอรี่ อดีตนักฟุตบอลทีมเชลซี inbox กลับ หลังเข้าไปสุขสันต์วันเกิด แฟนบอลมีอิจฉาเป็นแน่ล่าสุด เชอรี่สามโคก หรือลดาภารัชตะอมรโชติไอดอลสาวสุดเซ็กซี่ ที่เป็นแฟนตัวยงของทีมเชลซีได้โพสต์เรื่องราวอดีตนักฟุตบอลระดับตำนาน inbox มาขอบคุณเอง หลังเจ้าตัวเข้าไปคอมเมนต์สุขสันต์วันเกิดชวนกรี๊ดไม่ใช่น้อย โดยเชอรี่สามโคกได้แชร์เรื่องราวว่ากรี๊ดแดดฉันไป birthday JT เขาตอบกลับใน inbox กรี๊ดแดดเขาอาจจะแค่ nice กับแฟนๆแต่กรูนี่คือ ต้นงิ้วอยู่ไหนอยากปีนตอนนี้เบย ที่มาของโพสต์ดังกล่าวสืบเนื่องมาจากทางด้านของจอห์นเทอรี่ อดีตนักฟุตบอลระดับตำนานแห่งทีมเชลซี ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้วัย 43 ปี และโพสต์รูปภาพครบรอบวันเกิดปีที่ 43 พร้อมขอบคุณทุกคำอวยพรและข้อความโดยทางด้านของเชอรี่ สามโคกได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นและจอห์นได้ inbox มาขอบคุณพร้อมกับพูดคุยกันต่อในฐานะแฟนบอล